เปิดความหล่อลูกชายทั้งสองคนสุนารี ราชสีมาหล่องานดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่ได้เผยเรื่องราวของลูกชายทั้งสองคนถึงแม้จะออกปากว่ายังรู้สึกตื่นเต้นและเกรงกับการที่ต้องออกมาเจอกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกแต่เพราะความตั้งใจที่อยากจะช่วยคุณแม่โปรโมทธุรกิจครอบครัวฮีโร่ภูมิพัฒน์และอาเธอร์ภูริพันธ์สองพี่น้องรูปหล่อ ผู้สืบสกุลของศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหญ่สุนารี ราชสีมาก็เลยต้องกลบความเขินกล้องและตั้งหน้าตั้งตาช่วยดูแลธุรกิจของคุณแม่เป็นอย่างดีซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงโอกาสที่จะได้เห็นทั้งฮีโร่และอาเธอร์โลดแล่นในวงการบันเทิงเหมือนลูกๆซุปตาคนอื่นคุณแม่คนเก่งสุนารี ราชสีมาก็ได้เผยว่า ด้วยบุคลิกที่เป็นคนชอบอายของลูกชายทั้งสองคนจึงทำให้เป็นไปได้ยากที่จะให้ทั้งคู่เข้ามาทำงานด้านนี้เพราะที่ผ่านมานักปั้นซุปตาชื่อดังเอสุภชัยศรีวิจิตรก็ยังเคยออกปากทาบทามให้ทั้งคู่เข้ามาทำงานในวงการแล้วด้วยเขาเป็นคนขี้อายมากค่ะและมันก็น่าจะช้าไปแล้วด้วยสำหรับเรื่องเข้าวงการ เพราะตอนนี้เขาทั้งคู่ก็อายุยี่สิบกว่าๆกันแล้วคือพี่มองว่าถ้าจะเริ่มมันน่าจะเริ่มตั้งแต่หลักสิบต้นๆแต่ถามว่าที่ผ่านมาเคยมีผู้ใหญ่ติดต่อมาให้น้องไปทำงานบ้างไหมเออก็ไม่นะเพราะอย่างที่บอกเขาชอบอายจริงๆจะมีก็แต่น้องเอสุภชัยที่เขาเคยบอกว่าให้พาลูกชายไปให้เขาช่วยดูแลเดี๋ยวเขาจะช่วยขัดเกลาให้ซึ่งพอพี่เอามาบอกกับเขาสองคนเขาก็ไม่กล้าเขาอายดูไม่มั่นใจเลยจริงๆส่วนเรื่องการวางหลักฐานอนาคตของฮีโร่และอาเธอร์หลังจากนี้สุนารี ราชสีมาก็ได้เผยต่อว่าตอนนี้ลูกเรียนจบแล้วก็ถ้าเขาชอบทำธุรกิจตรงนี้ก็อยากจะให้เขาได้มาดูแลแต่หากในอนาคตเรื่องการจัดการต่างๆมันลงตัวกว่าที่เป็นอยู่ก็คงจะให้เขาได้ไปทำอะไรที่เขารักพี่พร้อมสนับสนุนอยู่แล้วค่ะทั้งหล่อทั้งขยันแถมยังกตัญญูตั้งใจช่วยเหลือแบ่งเบาภาระงานของคุณแม่ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นซุปตาหรือเป็นนักธุรกิจเชื่อว่ายังไงยังไงฮีโร่กับอาเธอร์ก็ต้องเป็นที่รักและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน